ตลาดน้ำอัมพวาถือเป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่หลายคนนิยมมาในวันหยุดนะครับ แต่ถ้าหากได้มาเที่ยวในวันธรรมดาแบบนี้ก็แปลกตาไปอีกแบบครับ เพราะว่าที่นี่ได้ซุ่มซ่อนความรุ่มรวยทางทุนธรรมชาติที่งดงามและรักษาวิถีชีวิตชาวไทยริมคลองแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยล่ะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับยังซ่อนเสน่ห์ของการท่องเที่ยวไว้อีกมากมายอย่างเช่นอัมพวาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีแค่ตลาดน้ำที่เลื่องลือไปทั่วโลกแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังซ่อนเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราต้องตามหาอย่างไม่รู้จบ อย่างเช่นวันนี้นะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกันนะครับนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สำคัญระดับประเทศของจังหวัดสมุทรสงครามเลยก็ว่าได้ครับ พูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไรนั่นก็คือเครื่องเบญจรงค์นั่นเองครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยเข้ากับคนในยุคดิจิทัลที่แทบจะไม่รู้จักเครื่องเบญจรงค์แล้วได้อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ สวยทุกชิ้นเลย อันนี้มีผีเสื้อข้างในด้วย โอ้อันนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อ้าวพี่นกเอี้ยงสวัสดีครับ
รับอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับพี่นกเอี้ยงคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับทายาทช่างหัตถศิลป์ผู้ที่เปลี่ยนเครื่องเบญจรงค์เนี่ยนะครับให้กับคนในยุคดิจิทัลอย่างเราเนี่ยได้รู้จักแล้วก็เข้าถึงกันง่ายขึ้นครับพี่นกเอี้ยงครับ ผมเห็นแต่ภาชนะทุกอย่างเลยเนี่ยทั้งปิ่นโตทั้งโถอะไรต่างๆยังไม่เห็นเบญจกลายเลยครับ
อ๋อ ตรงนี้ค่ะ มันเป็นโชว์รูม เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่เข้ามาถึงจะต้องสัมผัสกับเครื่องเบญจรงค์แท้ๆก่อนนะคะ
อื
เครื่องเบญจรงค์ตัวเป็นๆค่ะ
ม
ว่าเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปสัมผัสกับเบญจกลาย ซึ่งเป็นเครื่องเบญจรงค์กลายร่างนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับแล้วลวดลายของเบญจรงค์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยได้ลายมาจากไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เนี่ยค่ะเป็นโรงงานที่เป็น
ครับ
กิจการในครอบครัวก็คือคุณปู่ของพี่เนี่ยค่ะท่านเนี่ยได้ก่อตั้งตัวโรงงานเบญจรงค์ขึ้นมานะคะโดยที่ทำงานเลียนแบบของเก่าได้ใกล้เคียงแล้วก็สีสันเนี่ยเหมือนกับของเก่าจริงๆในในอดีตนะคะตั้งแต่สมัยอยุธยามาเลยนะคะลายสมัยแรกๆนะคะที่คุณปู่พี่เริ่มทำนะคะก็จะเป็นลายเทพนมนรสิงห์
ครับ อื ม ครับ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย เทพนมนรสิงห์เนี่ยค่ะก็จะเป็นชามลักษณะเป็นชามที่มีเคลือบเขียวข้างใน
อ๋อ
อ่า อย่างอย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็นงานประมาณรุ่นแรกๆของที่โรงงานทำหนูจะเห็นว่าเหมือนของเก่าเลยไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาที่ไปของของงานตัวเนี้ยคุณปู่ก็เลยเห็นว่าอ่ะเราเราควรจะทำ
สังเกตจากใช่
ของเก่า
อืม
เอาเอาโดยที่ว่าแรกๆเนี่ย เขาก็พาพ่อค้าคนกลางไปซื้อของเก่าก่อน หลังจากนั้นเขาก็เห็นช่องทางว่าเฮ้ยของเก่าเนี่ยสมมติว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะมันมีการแตก แตกเขาก็เอาทำหล่อหล่อแล้วก็
อืม
แล้วก็ขายให้พ่อค้าคนกลางมันได้ราคามากขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นพ่อค้าคนกลางหัวหมอไงแต่คุณปู่พี่เป็นคนเป็นคนที่ธรรมะธรรโมเข้าวัดเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าถ้าเอาของขาวของสีขาวๆเนี่ยค่ะ ไปเขียนลาย แล้วก็ ไปขายให้พ่อค้าคนกลางแล้วพ่อค้าคนกลางไปขายต่อในราคาที่สูงขึ้นน่ะ มันเป็นการโกหกเหมือนกับว่าไปหลอกว่าอันนี้เป็นของเก่าจริงๆนะ
อืม ครับครับ
แล้วก็เลยทำยังไงล่ะทำเบญจรงค์เทียมดีกว่า
อืม
ก็เลยได้โรงงานปิ่นสุวรรณเบญจรงค์ขึ้นมา
อ๋อครับ
ในช่วงในช่วงนั้นประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าปีที่แล้ว
โอ
พี่ยังไม่เกิด้เลย
มานั่งคุยกับพี่นกเอี้ยงกันบ้างดีกว่านะครับพี่นกเอี้ยงได้คลุกคลีกับเบญจรงค์เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมครับ
จริงๆเราจะบอกว่าเกิดมาก็เห็นแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่คุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณอาทุกคนทำเบญจรงค์เป็นหมดเลยเสร็จแล้วก็จะมีคุณอาคนที่สามที่เสียไปแล้วเนี่ยคุณอากฤษณะเนี่ย ก็ด้วยความว่าเป็นหลานสาวคนแรกตั้งแต่เจ็ดขวบมาเนี่ยเหมือนกับว่าแทนที่เราจะได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแถวๆบ้านเนาะก็อ่ะลูกหลานสาวนี่เอามานั่งทำข้างอานี่เราก็ต้องมานั่งลงสี
<laughs>
ของกระจุกกระจิกอะซึ่งแบบมีความรู้สึกว่านั่งมองข้างหน้าต่างทำไมเพื่อนได้ไปเล่นกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่พอเราโตขึ้น เราได้ ไปสืบสานวัฒนธรรม ต่างประเทศเลยนะ
ครับ
คือจะมีกระทรวงวัฒนธรรมเอ่ยกระทรวงต่างประเทศเลยเนี่ยมาให้ทางปิ่นสุวรรณเนี่ยไป present เนาะไปเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทยเอาวัฒนธรรมไปนำเสนออันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่พี่ได้ไปต่างประเทศก็เพราะงานฝีมือตัวนี้ที่โดนโดนบังคับให้ทำตั้งแต่เล็กๆ
อื ม แล้วจากปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เนี่ยนะครับกลายมาเป็นเบญจกลายได้ยังไงครับ
อ่าจริงๆเราต้องบอกว่าเมื่อเมื่อเปลี่ยนส่วนเบญจรงค์เนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มมีชื่อเสียงเนาะ
ครับ
มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในคุณปู่เนี่ยได้ได้รางวัลเป็นครูช่างศิลป์หัตถกรรมจากศูนย์ส่งเสริมส่งออกศิลปาชีพก็เหมือนกับว่าเขาก็หาทายาททายาทหัตถศิลป์อ่าเราก็ได้เป็นทายาทหัตถศิลป์เป็นทายาทรุ่นที่สามของคุณปู่เผอิญว่าเขามีการอบรมเกี่ยวกับการต่อยอดแบรนด์นะคะเป็นเป็นเรื่อง Story Branding อ่าก็เป็นเหมือนกับเล่าเรื่องให้คนจำอะไรอย่างนี้มันก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เนี่ยจะทำยังไงให้มันมีแบรนด์อื่นขึ้นมาเป็นแบรนด์ลูกของปิ่นสุวรรณเบญจรงค์
อืม ครับ
พี่ก็เลยมานึกถึงว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์มันต้องเป็นอะไรล่ะเป็นเครื่องเบญจรงค์ เบญจรงค์มันจะมาจากคำว่าอะไรได้เบญจะมันก็ห้าใช่ไหม
ครับ
นึกถึงอ่าอะไรนะเบญจะอะไรดีก็นึกถึงนางเบญจกายเพราะว่าหนึ่งคือบ้านเราอะอยู่ติดกับอุทยานรสอง
อืม ครับ
อุทยานอุทยานรสองเนี่ยมีโขนทุกปี
อา ใช่
อ่า
ๆ ๆ
หนึ่งในโขนที่เล่นก็จะต้องเป็นรามเกียรติ์และ
ครับ
รามเกียรติ์เนี่ยตอนที่มาเล่นเนี่ยมันก็จะมีตอนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับนางเบญจกาย ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นเบญจกายนะคะแต่คนมักจะไปเรียกพ้องเสียงเป็นเบญจกาย
อา
ทีนี้เราก็เราก็นึกถึงเอออย่างนั้นก็เอาเป็นพ้องเสียงแล้วกันเบญจกลาย
ไหน ๆ คนก็เรียกผิดอยู่แล้วนี่
อ่าใช
เอามาทำให้มันถูกเสียเลย <chuckles>
่ ถูกต้อง อ่ะเบญจะคืออะไรห้ากายกายก็คือร่างกายอย่างนั้นเราเปลี่ยนดีไหมเราตั้งใจจะทำเบญจรงค์กลายร่างนี่
ครับ ครับ
อ่ะเราก็เลยมาใช้เบญจกลายที่หมายถึงว่า
อืม
เบญจรงค์กลายร่าง
เราจะเปลี่ยนร่างแล้วนะ
ถูกต้องแล้วผจวบกับอะไรรู้ไหมนางเบญจกายเนี่ยเขาเป็นเหมือนยักษ์เป็นยักษ์ที่สวยอ่ะ
ครับ ครับ
อ่ะเป็นยักษ์ที่มีรูปร่างละไม้คล้ายนางสีดาแต่อาจารย์ตอนที่ตั้งชื่อแบรนด์อาจารย์ก็บอกว่านางเบญจกายน่ะเขาแปลงเป็นศพนางสีดานะ เออนึกออกไหมคือ
<chuckles> ครับ
แล้วแล้วหนูแล้วหนูคิดยังไงกับกับตรงนี้หนูคิดว่ามันจะดีเหรอบอกอาจารย์คะก็เป็นศพอะตายไปแล้วแต่กลับมาเป็นสวยได้นะมันยิ่งแบบ
เออ
perfect ขึ้นไปอีกนะอาจารย์ เข้ากับ concept งานเราเลยเพราะงานเราเนี่ยต้องการที่จะเอาเครื่องเบญจรงค์ที่ตายไปแล้วก็คือเครื่องเบญจรงค์ที่มันแบบเสียหาย
บางทีอาจจะมีตำหนินิดๆ
มีตำหนิเออแล้วก็มาชุบร่างให้มันสวยขึ้น
หน่อย ๆครับ อื
จากที่ตายไปแล้วกลายร่างใหม่อุ๊ยเข้า
ม
concept เลยเบญจกลายหมายถึงเครื่องเบญจรงค์กลายร่างตายไปแล้วกลับมาสวยเหมือนเดิมื
อ ม
พี่ก็เลยมานึกถึงว่าอ่าตามตามวัด จะมีตามอ่าวัดที่จังหวัดเพชรบุรีหรือว่าจะเป็นวัดพระแก้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนกับ ที่เอาชิ้นเบญจรงค์มาแต่งวัด
เป็นเครื่องเคลือบ เป็นแบบบางทีเป็นเป็นจานเป็นทำให้มันเป็นดอกูไม้
อ่าใช่ ถ กใช่ค่ะอันนั้นแหละเราก็เลยเราก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการตัดแต่ง
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ตัดแต่งแต่ทีเนี้ยทำยังไงจะตัดแต่งให้มันได้เป็นเครื่องประดับแหละ
อา ครับ
มันก็จะต้องเล็กใช่ไหมเล็กก็ทำไงล่ะก็เอาเบญจรงค์มาทุบสิ อ่ามันก็เลยได้ได้ได้ไอเดียแล้วว่าเอาเบญจรงค์ที่มันมีตำหนิเนี่ยอาจจะเป็นตำหนิที่ด้านใน มีเขม่า
ครับ
ควันส่งลูกค้าไม่ได้หรืออาจจะบินแตกหักนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มาทุบแล้วก็ทำการเจีย
อื
เจียแล้วก็ใส่ลงไปในตัวเครื่องเรือน
ม
ก็จะจะเป็นเงินเป็นทองเป็นทองเหลืองก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะทำให้มันมีมีมูลค่ามากขึ้นด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้โชว์ผลงานของเราให้คนอื่นได้เห็นด้วย
ครับผม พี่นกเอี้ยงครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกครอบครัว แต่ว่าทำไมเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี้ยครับ คุณปู่ก็ทำ แล้วก็รุ่นคุณพ่อคุณอาอะไรก็ทำหมดเลยนะครับ
จริงๆแล้ว การการที่อยู่กับ งานศิลปะนะคะ
ครับ
อย่างแรกๆเลยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าครองชีพเนาะ
ครับ
เราต้องทำเพื่อให้ได้รายได้มาตอบ กับ การใช้จ่ายแต่ละวัน แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าพอพอวันที่คุณพ่อเสีย คุณพ่อเสียเนี่ย แล้วเรายังเรียนอยู่ เราก็ยังไม่ได้รู้สึกตรงนั้นนะจนวันหนึ่งที่เราเรียนจบแล้วกลับมาอยู่กับคุณปู่
ครับ
ทำไมเราถึงได้ยังทำต่อทั้งๆที่ มองไปในอนาคตหน้ามันอาจจะไม่ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องรายได้ เรื่องเรื่องทรัพยากรเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรา แต่มันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกรัก ทำยังไงก็ได้ให้งานที่ครอบครัวของเรา คุณปู่คุณพ่อคุณแม่สร้างมา มันยังคงอยู่ไปแล้วทำให้ทุกคนได้รู้จัก สิ่งนี้ปู่เขาสร้างมาแล้วเขาอยากให้ทุกคนอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยากให้ตรงเนี้ยมีพิพิธภัณฑ์ของเขา อยากให้ ลูกหลานน่ะอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ทำมาหากินด้วยกันอะไรด้วยกัน ปู่เขาเขารักเขารักงานนี้มาก แล้วก็เขาอยากให้เราอนุรักษ์ต่อ
อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
เมื่อสักครู่นี้ได้ไปเห็นเครื่องเบญจรงค์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆโถ
ครับ
ชาม อ่าจานเป็นอะไรที่เป็นเบญจรงค์ตัวเป็นๆมาแล้วทีนี้มาดูเบญจรงค์กลายร่างกันบ้างดีกว่ามันใช่มันจะมีความเป็นหนึ่งเดียวยังไงมีความยูนิคยังไงเนี่ยค่ะมาดูกันที่เบญจกลาย้
อืม เบญจรงค์กลายร่าง โอ
อ่ะฮะ
อย่างคนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาของที่แบบแตกๆหักๆเข้าบ้านหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไม่เป็นมงคลอะไรเงี้ย
อือฮึ จ้ะ มันมันก็มีนะแรกๆที่เราทำตรงนี้มาเราก็กลัวนะคะแต่พอมาศึกษา
ครับ
มากขึ้นเราไปเจอศิลปะอย่างหนึ่งของของทางญี่ปุ่นเป็นศิลปะที่เกี่ยวกับ ความเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วสามารถกลับมีชีวิตได้ใหม่เป็นการเอาภาชนะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาทำการซ่อม
อืม
ซ่อมให้เกิด ความสวยงามมากขึ้น
ครับ
นะคะเขาเรียกกันว่าเทคนิคคินซึงิ
กินซึงิ
อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะเป็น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 คล้ายๆกับเป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งว่าสมมุติถ้าเรามีของแตกแล้วก็สามารถมาซ่อมแซมขึ้นมาเป็นชิ้นงานแล้วก็เอาทองมีการเอายางยางรักเนี่ยค่ะมาทำการเชื่อมต่อแล้วก็เอาทองทาลงไปมันจะดูมีค่ามากขึ้นแล้วก็มีความสวยงามสามารถใช้งานได้เราก็เลยมาเป็นคอลเลกชันตัวนี้ลายของพี่เนี่ยชื่อว่ามารดาลาย
ครับ อ๋อ มารดาลาย
อืม
มารดาคือแม่
ใช่
ลายก็คือการวาดลวดลาย
ลวดลายเป็นลวดลายของคุณแม่คุณแม่พี่เนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานอ่าอยู่ในในกงสีนี่แหละชอบการเขียนลายเบญจรงค์แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณแม่ไปอยู่เมืองนอก
อืม ครับ
ก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เขียนรูปส่งมาเอ้ยแม่ไม่มีสีเซรามิกนะไม่มีเตาเผาแม่ก็เขียนลงบนผืนผ้าใบค่ะหลังจากนั้นพอพี่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่า ลายของคุณแม่เนี่ยสวยจังเลยทำยังไงให้ลายของคุณแม่เนี่ยมันสามารถอยู่กับเราได้ไปตลอดจนร้อยปีพันปีเลย
อ่า
เราก็เลยลองเอามาเขียนลงบนภาชนะนี่ชิ้นแรกชิ้นแรก
ครับ อันนี้คือชิ้นแรกเหรอครับ
ใช่หนูจะเห็นว่าลักษณะลวดลายเนี่ยค่ะใกล้เคียงกับมันดาล่าของทิเบต
อืม
งานมันดาล่าของทิเบตเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการวาดจากจุดศูนย์กลางแล้วก็แผ่ขยายลงไป
ออกไปครับอ่า
รอบๆแล้วความหมายอีกอันหนึ่งของมันดาล่าเนี่ยมันดาล่าก็คือการที่เหมือนกับคุณแม่เนี่ยอบอุ้มลูกน้อยเอาไว้อยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ
มันได้ความอบอุ่น
อ
มันมีเนื้อเรื่อืง
มอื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 ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมารดาลายของเราเนี่ยก็เป็นลายของไทย
ครับ
หนูจะเห็นว่าเป็นกนกเป็นเปลวเป็นลักษณะการใช้พู่กันแล้วก็มีรูปหัวใจเห็นไหมคะ
โอ
อ่าเป็นความรักที่คุณแม่มีให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งของเบญจกลายเหมือนกัน
้ พี่นกเอี้ยงครับเราเห็นผลิตภัณฑ์ของเบญจกลายแล้วทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าวิธีการทำขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
โอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันยากมากเลยนะคะยากในการทำใจค่ะเพราะจริงๆแล้วเบญจกลายเนี่ยมันคือการเอาเครื่องเบญจรงค์ดีๆนี่แหละค่ะแล้วก็มาทุบ
ครับ
ให้เหลือชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะแล้วก็เอาลงไปใส่บนบล็อกที่เราเตรียมไว้จากชิ้นงานใหญ่ๆอ่ะบางทีอ่ะเราก็เสียดายเนาะแต่ว่ามันไม่สามารถส่งลูกค้าได้มันก็จะมีแบบเหมือนกับตำหนิบ้างนิดหน่อยข้างในอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทุบเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ทำการเจียค่ะตัดแต่งโดยจะมีเครื่องมือช่วยนั่นก็คือตัว
อืม
อ่าคล้ายๆกับเครื่องลับมีดอะค่ะเป็นหินหินกากเพชรใส่ถุงมือก็ไม่ได้นะ
ครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันจะไม่ได้สัมผัสว่ามันบางหรือยัง
อ๋อ
อ่าเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยค่ะจากหนาๆตัวนี้เราก็จะต้องทำให้มันจนกว่ามันจะบางเพื่อที่จะเข้าไปในบล็อกได้อืม
โอ้โหแต่ว่าแต่ละชิ้นนี่คือมันบางลงไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็หนึ่งก็คือน้ำหนักมันก็จะเบาลงด้วยเพราะบางทีเนี่ยเราเอามาใส่ที่ตัวเราอ่ะมันหนักมากบางทีอ่าบางคนเขาก็เซนเนาะ sensitive กับกับพวกเครื่องประดับที่หนักๆเพราะฉะนั้นก็เป็นกรรมวิธีการทำให้มันเบาลงด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ โอ้โหที่พูดมาเนี่ยยังนึกภาพไม่ออกเลยครับพี่ครับ ทีนี้ผมมาถึงที่นี่แล้วผมจะได้เห็นของจริงไหมครับ
ได้เห็นแน่นอนค่ะเดี๋ยวอ่ะเราไปทุบกันเลยดีกว่า
โอ้
ใช่แต่ระวังมือนิดนึง
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยค่ะทำให้ใกล้ใกล้เคียงกับกับตัวที่เป็นบล็อกของเขาทีเนี้ย
อ๋อ เหมือนเรากำลังตัดเล็บอยู่เลยครับตอนเนี้ย
ได้ได้ละ ใช่ใช่ อ่ะทีนี้ก็ไปที่เครื่องตัวนู้นละ
ครับผม
ตัวนี้ก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องค่อยๆเจียให้มันแบบ
เป็นกลมๆครั่บ
เข้าบล็อกใช
แล้วอย่างผลตอบรับของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีเอ่อ feedback ยังไงบ้างกับเบญจกลายครับ
จริงๆแล้วอะค่ะตัวเบญจกลายเนี่ยจะบอกว่า สร้างขึ้นมาเพื่อจะ สนับสนุนงานปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เพราะปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เนี่ยจะทำแต่งานที่เลียนแบบของโบราณเนาะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายที่ที่ที่จะให้จับต้องสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเบญจรงค์ไป อย่างเช่น รถไวเมื่อก่อนเนี้ยคนที่สะสมงานเก่าโบราณก็จะมีแต่คนมีอายุหน่อยก็ต้องสี่สิบห้าสิบขึ้นไปถูกไหมคะเราก็อยากจะให้
ครับ
วัยรุ่นได้ใช้ เบญจรงค์ทำยังไงล่ะเราก็พยายามดัดแปลงให้ลวดลายเนี่ยมันทันสมัยมากขึ้น
อืม
สามารถที่จะจับต้องได้โดยราคา
ครับ
เพราะว่าเด็กที่เหมือนกับจบมาใหม่ๆอาจจะไม่ได้มี เงินเยอะสำหรับจะซื้อของฟุ่มเฟือยที่จะมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะหาวัสดุหลายๆอย่างมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ตรงนี้
แล้วก็งานชิ้นเนี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่กับ บุคคลทั่วไปได้เยอะขึ้นด้วย
ใช่ค่ะอย่างเช่นตอนนี้ที่ขายได้จริงๆแล้วเนี่ยคือกลุ่มคนต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยอย่างสมมติว่าถ้าเขามาสั่งชิ้นงานเบญจรงค์ของปิ่นสุวรรณเขาก็สามารถที่จะเลือก
ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
สีเดียวกันลายเดียวกันให้เป็นคอลเลกชันเดียวกับของที่เขาใช้อย่างเช่นทานกาแฟไปแล้วแบบมีต่างหูแบบลายเดียวกันเออมันก็จะแบบว่า
อา <chuckles> แล้วอย่างในยุคสมัยแบบเนี้ยนะครับเก่าก็ต้องทำ
matching อือฮึ
ใหม่ก็ต้องทำ
อืม
อะไรเป็นอุปสรรคหรือว่าพี่นกเอี้ยงมีวิธีการบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะงานงานใหม่ที่ทำเนี่ย จะเรียกว่าทำสนองนี้ตัวเองดีกว่าคือเป็นคนชอบชอบที่จะใส่ผลิตภัณฑ์ที่ทำทำทำเอง
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย งานอนุรักษ์เนี่ยมันต้องทำแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าอยากจะสานต่อ
อืม
งานศิลปะของคุณปู่อย่างสมมติว่าวันหนึ่งถ้าถ้าเบญจรงค์ที่เป็นของโบราณเนี่ย
ครับ
มันมันหมดตลาดมันไม่ไม่ต้องการแล้ว
ครับ
เราอาจจะเอาตัว product ของของจิวเวลรี่ของของอ่าพวกเครื่องประดับเนี่ยส่งนอก
อืม
มันก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โก๋แก่ มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
เดี๋ยวพี่พามาชมขั้นตอนในการทำเบญจรงค์กันดีกว่านะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ
จากภาชนะเปล่าๆสีขาวๆเราต้องเริ่มจาก
ใช่ การเขียนลายค่ะ ลายเนี่ยมีสองประเภทนะคะ เป็นลายเขียนทองกับลายเขียนสี
ครับ
ลายเขียนสีเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้กันจิ้มสี แต่ทองเนี่ยจะเป็นน้ำทองแล้วก็ผสมด้วยสารเคมีบางอย่างนะคะตัวทำละลายก็คือตัวเมทิลแอลกอฮอล์
อืม ครับ
นะคะ เวลาที่เราเผาไปเนี่ยตัวแอลกอฮอล์ก็ระเหยออกไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือน้ำทองอยู่ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการลงสี
โอ้โฮ
อือฮึ
นี่ อันนี้ส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ
อันนี้ก็คือเบญจรงค์ที่เราลงสีมาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นชิ้นงานมา
ครับ
เราก็จะลงเอาลงเตา เราก็ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะคะ จากศูนย์องศาไปจนถึงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบองศา
อืม
สีก็จะสุกพร้อมเสมอกัน
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะต้องค่อยๆเพิ่มนะคะ ค่อยๆเพิ่มมาจนถึงประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง จ้ะแล้วก็ค่อยๆลดลงมา
อ๋อ
เราจะไปปรับปรับเปิดเขาไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้ากระทบร้อนกระทบเย็นอาจจะทำให้สีร่อนได้
ครับ
อาจจะทำให้ตัวกระเบื้องเนี่ยแตกร้าวได้
อ๋อ โอ้โฮ ละเอียดอ่อนทุกขั้นตอนเลย ความสุขของพี่นกเอี้ยงในการสานต่องานนี้คืออะไรครับ
จริงๆความสุขของการได้ทำงานเบญจรงค์เนี่ยมันคือการได้เห็นรอยยิ้มของคนใช้นะคะ คนที่เอางานของเราไปใช้แล้วเขาปลื้มปลื้มในผลงาน เวลาลูกค้ารับไปอ่ะมันเป็นงานที่สวยจังเลย feedback กลับมาว่ามันเป็นงานที่เนี่ยเพื่อนๆชมว่างานไปได้มาจากไหนเอาของปิ่นสุวรรณมันทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในชิ้นงานที่ออกมา เราสามารถที่จะบอกคน ต่างประเทศได้ว่าเนี่ยเป็นผลงานของคนไทย คนไทยในชุมชนชั้นธรรมนะ คนไทยในกลุ่มที่รักในงานศิลปะ สร้างงานศิลปะตรงนี้มานะ ความสุขของเราไม่ไม่ ไม่มีอะไรมากนอกจากเห็นรอยยิ้มของคน ที่ได้รับ ชิ้นงานของเราไป
อื
นะคะ
มครับผมถ้าหากว่าตอนนี้นะครับพี่นกเอี้ยงพูดอะไรก็ได้แล้วคุณปู่แบบรับรู้อะครับพี่นกเอี้ยงอยากจะบอกอะไรกับคุณปู่ครับ
ค่ะ พี่ก็อยากจะบอกคุณปู่ว่าขอบคุณคุณปู่ที่มอบภาระอันยิ่งใหญ่ นะคะ มากับความ สำเร็จอันใหญ่ยิ่งให้พี่ในวันนี้นะคะ แล้วก็พี่ก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่จะต้องเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถได้เท่ากับคุณปู่ แล้วก็จะพยายาม อนุรักษ์งานศิลปะตัวนี้ที่คุณปู่เนี่ยเขาตั้งใจทำไว้เนี่ยเพื่อสืบต่อสู่ลูกหลานเนี่ยให้ ประจักษ์สู่สายตาของคนทั้งโลกเลย
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับในแต่ละท้องถิ่นนะครับล้วนมีเรื่องราวของความเป็นเอกลักษณ์ไทยซุกซ่อนอยู่ไม่มุมใดก็มุมหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าหากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับช่วยกันค้นหาแล้วก็ต่อยอดไม่ให้สิ่งเหล่านี้ตายไปกับกาลเวลานั่นก็เรียกได้ว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยละครับ แล้ววันนี้นะครับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อหมดเวลาลงแล้วครับผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
จะอดทน
สิ่งเนี้ยปู่เขาสร้างมาแล้วเขาอยากให้ทุกคนอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยากให้ตรงเนี้ยมีพิพิธภัณฑ์ของเขา อยากให้ลูกหลานน่ะอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ทำมาหากินด้วยกัน ปู่เขาเขารักเขารักงานนี้มาก แล้วก็เขาอยากให้เราอนุรักษ์ต่อ